สวัสดีชาวลัคนาราศีตุล สำหรับในเดือนธันวาคม 2566 นี้ก็เป็นการพยากรณ์ส่งท้ายปีเก่าแล้วนะครับมาดูกันสิว่า ดาวที่โคจรไปยังภพต่างๆนั้นเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อลัคนาเกิดท่านอย่างไรบ้างนะครับ ก็มันจะมีอิทธิพลทั้งในเชิงบวกและในเชิงลบก็คือมีทั้งดีและร้าย สำหรับท่านที่มีลัคนาอยู่ในตำแหน่ง ราศีตุลก็ฟังคำพยากรณ์นี้ส่วนท่านที่ไม่ทราบเนี่ยไม่ทราบเวลาเกิดเพราะบางคนเนี่ย ผูกดวงเกิดไม่ได้เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้จดเวลาเอาไว้ให้ก็เอาดวงดาวอาทิตย์ก็แล้วกันนะครับดาวอาทิตย์ถ้าอยู่ในราศีตุล ก็ถือว่าท่านเป็นคนราศีตุลโดยอนุมานแล้วกันนะโดยเทียบเคียงนะครับ อ้าว ในเดือนนี้นะครับดาวประจำตัวท่านคือดาวพระศุกร์เนี่ยเข้ามากลุ่มลัคนาได้ตำแหน่งดีด้วยเป็นตำแหน่งเกษตร และเป็นอุดมเกณฑ์ ดาวพระพฤหัสเล็ง ถือว่าพระฤหัสก็เป็นอุดมเกณฑ์นะ คือดาวทั้งสองดวงนี้เป็นดาวสุภเคราะห์ที่ให้คุณประโยชน์แต่ดาวพระพฤหัสเนี่ยอาจจะทำมุมทั้งให้คุณและให้โทษได้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ดาวดวงนั้นๆน่ะทักษาจรก็คืออายุเกิดของท่านหรือไม่ก็ ทักษะกำเนิดอะไรเนี่ยเป็นกาลกินีหรือเปล่าถ้าไม่ได้เป็นก็ถือว่าให้คุณประโยชน์ สำหรับ ตัวท่านนะครับ มาดูว่า ท่านยังได้รับกระแสจากดาวบาปเคราะห์ก็คือดาวพระเสาร์เนี่ย มันทำมุมโกลมาอย่างท่านก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะเป็นพินทุบาท ในเดือนนี้เรื่องเก่าๆที่ผ่านมานะครับที่มันจะหนักๆอะไรเนี่ยนะครับดูเหมือนว่ามันจะคลี่คลายลงแล้วก็ตั้งหลักได้บางคนก็อาจจะไป ทำงานเนี่ยอาจจะถูกเขาเอารัดเอาเปรียบ นะครับหรือไปลงทุนเนี่ยอาจจะ เหมือนกับจะถูกหลอกลวงโดนอะไรเงี้ย เดือนนี้ท่านเริ่มที่จะตั้งทรงตัวเองได้แล้วครับเริ่มตั้งหลักตัวเองได้ว่า ประเมินเพราะดาวเนี่ยมันอยู่นิ่งและประจำตัวและมันกำลังประเมินความได้ความเสียความเสี่ยงความ ได้เขาเรียกว่าผลบวกผลลัพธ์เนี่ยได้อย่างดีขึ้นนะครับในเดือนนี้ สำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงงานบางคนเนี่ย ในเดือนนี้ขอให้ ดูให้ละเอียด หรือกำลังจะเตือนว่าให้ระมัดระวังอย่าเปลี่ยนแบบผีผามนะครับเพราะว่า ในงานใหม่เนี่ยมันจะซ่อนไปด้วยปัญหาที่ท่านมองไม่เห็น สำหรับคนที่ คิดจะลงทุน ใหม่ๆเนี่ย ท่านก็จะเหนื่อยเป็นพิเศษนะครับ และในเดือนนี้เนี่ย ปัญหาจุกจิกกวนใจหรือทำให้ท่านจะต้องวิตกกังวลเนี่ยมันไม่ได้มาจากงานหลักมันมาจากงานเสริม นะครับบางคนก็จะมีงานประจำทำอยู่แล้วอาจจะไปรับจ็อบงานเสริมทั้งปวงเนี่ยไอ้งานเสริมเนี่ยจะทำให้ ท่านเนี่ยหนักใจมากกว่างาน หลักงานประจำที่ท่านมีอยู่นะครับ มาดูทางด้านการเงินนะครับ การเงินของท่านในเดือนนี้ก็ดาวก็ได้ตำแหน่งดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันมีดาวคู่ศัตรูเข้ามาร่วมด้วย ก็แสดงว่า มันก็ไม่ได้เงินมาหมูทีเดียว นะครับมันต้องมีการ ฝ่าฟัน ไม่ได้หมายถึงว่าไปทะเลาะเบาะแวงนะอาจจะต้องติดตามทวงถามหรือใช้วิธีการทำอะไรก็แล้วแต่หรือเจรจาที่มันเด็ดขาดมากขึ้นนะครับ มันก็จะได้มาหรือ อาจจะเป็นเงินที่มันดูเหมือนมันจะเสียหายไปแล้วหรือเงินเก่าหรือว่า มันจะต้องมีปัญหาก่อนที่มันจะได้มาพอหลังจากกลางเดือนไปแล้วเนี่ยการเงินท่านก็จะราบรื่น ขึ้น และก็จะมีความมั่นคง นะครับดูทิศทางทางการเงินของท่านเนี่ยในช่วงของครึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยมันมีความมั่นคงทีเดียวนะครับคนที่ มีอยู่แล้วมันก็จะมีเพิ่มส่วนเกินนะครับมันการระบบการเงินท่านอาจจะเซอร์พลัสมากขึ้นเลยนะครับ ส่วนท่านที่มีปัญหาเนี่ยมันก็จะพอที่จะคลี่คลายได้และ จากสภาพที่มัน หนักๆเลวร้ายหนักๆเนี่ยกลายเป็นสภาพที่ มั่นคงมากขึ้นและมีความ พึงพอใจมีความสุขสบายในการใช้จ่ายมากขึ้นนะครับในเดือนนี้ มาดูทางด้านความรักนะครับทางด้านความรักเนี่ย ความรัก เอาคนที่มีความรักอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีความเขาเรียกว่า สงบ สุข เบ่งบานขึ้นในความรักแต่ไปอย่างช้าๆหรือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดอาการแง่งอนไม่เข้าใจกับเดือนนี้มันจะมีอารมณ์ของการ เข้ามาปรับ ความรู้สึกกันในทางที่ดีขึ้นแบบมีเหตุมีผลนะ ได้มากขึ้นส่วนคนที่ เขาเรียกว่า อาจจะไปพบรัก นะฮะ เพื่อน ในวงงานในการติดต่อประสานงานหรือว่าคนที่อยู่ทำงานร่วมกันเนี่ยไม่เคยคิดอะไรกันมันเท่าไหร่เลย นะครับ แต่ในเดือนนี้บางทีมันอาจจะมีอะไร สะดุดตานะครับหรืออยากจะขยับสถานะจากเพื่อนมาเป็นคนรักหรือว่าคบกันให้มันเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในเดือนนี้ก็ มันก็ทำให้ อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันจะค่อยๆขยับขึ้นเป็นไปอย่างช้าๆในทุกๆด้านนะครับการงานการเงินและก็ความรักนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลโชคดีนะครับในการส่งท้ายปีเก่านี้แล้วก็ พบกับความสดใสในปีหน้าแล้วก็มาพบกัน นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ